เครื่องสำอางเหล่านี้ที่คนท้องไม่ควรใช้ เครื่องสำอางกับผู้หญิงเป็นของคู่กันนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแม่เริ่มมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น เราต้องดูเป็นพิเศษแล้วว่าเครื่องสำอางตัวนั้นมีส่วนผสมอะไรที่เป็นข้อห้ามหรือว่าที่เป็นอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะศึกษาให้ดี เครื่องสำอางเหล่านี้นะคะที่คุณแม่เนี่ยควรหลีกเลี่ยง หากใช้ในช่วงที่ยังไม่ตั้งครรภ์ก็อาจจะใช้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนเครื่องสำอางตัวนั้นทันที ตัวแรกเลยนะคะก็คือครีมรักษาสิวฝ้าโดยเฉพาะที่มีส่วนผสมของกรดวิตามิน A เพราะส่งผลอันตรายกับทารกในครรภ์ด้วย โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์โอกาสที่กรดหรือว่าวิตามิน A เนี่ยจะมีผลกับทารกอาจจะทำให้แท้งหรือทำให้ทารกพิการได้ เพราะฉะนั้นหากเรารู้ว่าตั้งครรภ์นะคะต้องรีบแจ้งคุณหมอให้ทราบทันทีว่าเราใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของวิตามิน A นะคะหรือว่าครีมรักษาสิวรักษาฝ้าต่างๆนะคะ เครื่องสำอางตัวที่2นะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือพวกของใช้หรือเครื่องสำอางกันแล้วแต่แหละที่มีส่วนผสมของพาราเบนนะเช่นพวกครีมอาบน้ำครีมบำรุงผิวครีมนวดผิวหรือว่ายาสระผมอะไรต่างๆนะคะอาจจะมีส่วนผสมของพาราเบนเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องอ่านให้ดีๆเมื่อคุณแม่เริ่มมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเพราะอาจจะส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยเกิดอาการแท้งหรือเป็นอันตรายกับทารกในครรภ์ได้ ข้อที่3นะคะก็คือน้ำยายืดผมน้ำยาดัดผมนะคะอันนี้เมื่อขณะตั้งครรภ์คุณแม่ควรจะงดเว้นการกระทำเกี่ยวกับผมเหล่านี้ยืดผมดัดผมไม่ควรที่จะทำแต่ถ้าเป็นดูแลทำความสะอาดผมเนี่ยสามารถทำได้ปกติ ตัวที่4นะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือน้ำยาล้างเล็บค่ะน้ำยาล้างเล็บนะคะก็อาจจะมีสารที่เป็นอันตรายนะไม่ว่าจะเป็นสารที่ใช้เคลือบเล็บเวลาทาหรือกลิ่นที่ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะอาจจะส่งผลต่อคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์อาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนหรือเวียนหัวได้หลีกเลี่ยงไว้ดีกว่านะคะแล้วก็ตัวที่5นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ระงับเหงื่อนะคะซึ่งบางตัวเนี่ยอาจจะมีส่วนผสมของอลูมิเนียมคลอไรด์ซึ่งจะส่งผลผ่านทางรกผ่านทางน้ำนมแม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ให้นมลูกควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับ เครื่อง สำอางนะคะระงับกลิ่นกายไว้จะดีกว่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือน้ำหอมค่ะเน้นนะคะว่าน้ำหอมนี่เป็นแค่บางตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณแม่ก่อนที่จะใช้น้ำหอมในช่วงตั้งครรภ์ควรเลือกให้ดีนะคะว่ามีส่วนผสมที่เป็นอันตรายไหมมีข้อห้ามใช้สำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือว่าหญิงให้นมลูกไหมดีที่สุดนะคะช่วงตั้งครรภ์เนี่ยควรจะงดการใช้น้ำหอมไว้จะดีกว่า 6 เครื่องสำอางนี้เมื่อคุณแม่เป็นคนท้องนะควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือใช้ให้น้อยที่สุดจะดีกว่าเพราะอาจจะส่งผลอันตรายกับแม่และทารกในครรภ์ได้ค่ะ